นี่แหละครับคือกบจำศีลนะครับ
มันทำอะไรกันอยู่นี่
อีโอบไง
โอ้บักเอฟอะไรวะ
จำศีลในน้ำก็มีนะครับเนี่ย
อืม
ครับ อ่ะผู้กองมองกล้องหน่อยลูก
อืม
โอเค รอเลย
หนึ่งสองโอ้ถีบ
เสียน้ำได้เนี่ย
อยู่ไหน มันไปหลบอยู่ตรงไหน อืม ให้พี่มองนะ
เอาที่ เดี๋ยวนี่มันชิมมาถึกติงนะ
โอ้ มันเข้าโพรงแล้ว เออ
มาคำน้อย
ได้เวลาจับคู่
เออ นี่นี่แหละ